มันแทบไม่มีเลยนะ มันแทบหายหมด มันแทบหายหมด เอ๊ะ จะสั่งดีไหมอย่างเงี้ยโกหกเราหรือเปล่า แม่อย่ากินนะ แต่เราแอบไงเขาไม่ให้กินพอหลังจากกินในนี้เนาะค่อยๆดีขึ้น
เข้าใจ
จากฟองเยอะๆนะ มันก็เบาๆลง หลับยาว หลับยาว
โอ้ย เนื่องจากคุณครูอะมาสั่งอีกทีก็คือ หก ขวดเลย คุณครูก็บอกว่าอยากจะช่วยนะ แต่แบบว่าปกติเป็นคนเก็บตัวมาก ครั้งเนี้ยยอมสุดๆเลยนะ บอกเขา <laughs> ใช้คำว่ายอมสุดๆเลย เดี๋ยวหนูขอถามอย่างแรกเลยค่ะว่าคุณครูเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ย่างเจ็ดสิบเลยนะ
โรคประจำตัวมีอะไรบ้างคะ
ความดันสูง แล้วก็ไขมัน
ทำไมถึงเลือกกินตัวยกกล้ามล่ะคะ ตัวเฟิร์สมี
ก็ก็ปัสสาวะบ่อยเนาะ นอนหลับยากคนแก่เนาะ จะตื่นแล้วก็ประมาณชั่วโมงนึงกว่าจะหลับ พอหลังจากกินไอ้เนี่ยเนาะ หลับยาวไง หลับยาว
กินตัวนี้แล้วหลับดีหลับยาว
อ่า หลับดี หลับดี
ปัสสาวะน้อยลง
ขวดแรกนี่มันก็ยังค่อยๆดีขึ้น ขวดที่สองเนี่ยมันก็จากฟองเยอะๆนะ มันก็เบาๆลง ณ ตอนนี้แปดขวดเลยนะ มันแทบไม่มีเลยนะ
อืม
มันแทบหายหมด ปกตินะมันก็จะฟองนิดๆแล้วมันก็หาย เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ฟองอะปกติ แต่ถ้าฟองเป็นแล้วยุบอะคือดีขึ้น อะไรที่ทำให้มั่นใจในตัวคุณหมออุบล
เราก็ดูประวัติอาจารย์อุบลนะฮะตอนแรกเขาไม่ให้กินนะ
อืม
แม่อย่ากินนะ แต่เราแอบไง
เข้าใจ
เขาไม่ให้กินก็กินแล้วก็เออมันดีนะ
<chuckles>
มันก็บอกเขา เขาก็บอกเขาไปดูอะไรต่างๆ เขาบอกแม่ใช้ได้ว่าไงนะ
อ่ากินได้
นะ
อ่า คุณหมอจบจริง
เออ
ทำงานวิจัยจริง
แล้วมันไม่มีผลกับยาแผนปัจจุบันด้วย
ในปัจจุบันด้วย
เราจะกินพร้อมกันนั้นจะอะไรก็ได้นะ
อา ค่ะ แล้วในระยะที่ดื่มมา แปด ขวดเนี่ย ไม่ทราบว่ามีค่าเลือดหรือว่าอะไร
อ๋อ นี่ไงเนี่ยมีตรวจไม่ไม่ไม่ไปตรวจมาจะให้ดูเมื่อกุมภาเนี่ยครั้งล่าสุด
ขึ้น คุณปา อันนี้คือค่าเลือดที่เมื่อก่อนเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะค่าเลือดอะต่ำกว่านี้ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น หกสิบหก แล้ว
ค่าเลือดดี หมอบอกค่าเลือดดี
ใช่ดูพวกไตรกลีเซอไรด์ เอช ดี แอล แอล ดี แอล ดีหมดเลยเนาะ อยู่ในเกณฑ์เยี่ยมยอดเลย
ก็จะกินตลอดนะ อย่างน้อยเนี่ยนะมันอยู่ในนี้ตรงเนี้ยแค่นี้พอแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้คุมอาหารเฉยๆนะ
ค่ะ
อันไหนที่อันนี้กินไม่ได้เราจะไม่กิน
อืม ทุกอย่าง
คุมอาหารด้วยแล้วก็กินนี่ของเศรษฐีของอาจารย์อุบลด้วย
ได้ค่ะ อ๋อของคุณหมออุบลด้วย ทำไมถึงกล้าตัดสินใจว่าเราจำเป็นต้องดูแลตัวเองแล้ว เพราะอะไรคะ
คนไทยเป็นเยอะตอนนี้
ค่ะ
โรคต่างๆเนี่ยเราไม่กลัว แต่พอเราไปนอนให้เขาฟอกไตเนี่ย คือไม่ชอบเลยกลัว แล้วก็ไปดูที่โรงพยาบาลนะ
ค่ะ
มันมีโอกาสติดเชื้อเยอะ
อืม
ไม่อยากนั่น
ตอนแรกเป็นระยะ สาม แล้วขึ้นมาเป็นระยะ สอง แล้ว ก็คือยืนยันว่าเราเนี่ยดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เลย
ใช่ ดูแลเรื่องอาหาร ไอ้น้ำปลาเครื่องปรุงนะ เปลี่ยนใหม่หมดเลย
อ่า ถูกต้อง
ที่มันมีโซเดียมสูงโพแทสเซียมมันสูง
โซเดียม
เราก็ไม่กิน
ค่ะ
องุ่นเนี่ยกินได้ แอปเปิ้ล
ค่ะ
เราก็จะเลือก ถึงเราไม่ค่อยชอบนะ แต่เราก็ต้องกิน
อา ถูกต้องเลยค่ะ
อืม อันนี้คุมอาหาร
คุมอาหาร
อืม
เนี่ยค่ะ ก็อย่างที่บอกเนาะว่าจริงๆแล้วอ่ะ คนเป็นไตเนี่ยไม่ต้องรอให้ถึงระยะ ห้า อย่างคุณเล็กเนี่ยเป็นระยะ สาม ก็สามารถอัพขึ้นมาเป็นระยะ สอง ได้ เพราะฉะนั้นการที่ทำให้ค่าไตเราขึ้นเนี่ยดีที่สุดเลย อย่ารอจนฟอก อันนี้คือคำคมเลยวันนี้ เคสดีๆนะคะ ที่วันนี้ได้มีคุณครูนะคะ จากจังหวัดอุทัยธานีได้มาแชร์ประสบการณ์ฟังกันค่ะ